ครับกับวันนี้นะครับมาป้ากับครูสันเนาะวันนี้ผมได้ทำไล่เกี่ยวกับการให้ความรู้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสอนชาวบ้านนะแล้วเอ่อมาเปิดเผยกันว่าวันนี้ผมมีวัสดุอุปกรณ์อย่างที่ผมทำไร่พ้องนะครับเอาที่ใกล้ๆตัวเนาะว่าว่ามีอย่างพ้องนะครับมาเลย <coughs> อย่างแรกเลยนะครับก็คือ <coughs> โน้ตบุ๊กเนาะโน้ตบุ๊กใครที่มีโน้ตบุ๊กที่ตัวแล้วก็มีเว็บแคมนะฮะมีกล้องเว็บแคมในตัวเหียนะครับโน้ตบุ๊กแล้วก็ นี่ สายต่อ นะครับ สายตัวแปลงนะครับบางคนบ่บ่ใจก็ได้นะครับแต่ว่าโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยมันบ่มี มันบ่มีหัวเนี่ยครับมันมีหัว วี จี เอ ผมก็เลยจะต้องใช้หัวแปลงตัว เอช ดี เอ็ม ไอ มาเป็น วี จี เอ นะครับตัวนี้ซื้อมาแปลงขนาดสี่ร้อยไปนะครับแต่ถ้าโน้ตบุ๊กไผ่นะครับมีหัวจะนี่อยู่แล้วก็บ่ต้องซื้อนะฮะใส่อัน หัวสาย วี จี เอ ตัวนี้ตัวเลยอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็มีจอเปล่าๆเหตุตัวนะครับสาเหตุที่ว่าทำไมต้องมีสองจอมั้งครับเพราะว่าตอนที่เขาไล่นะเขาใจผมผมใช้โปรแกรม โอ บี เอส ในการไล่เนาะถ้า ไล่ปุ๊บเนี่ยผมจะเอาโปรแกรม โอ บี เอส เนี่ยมาไว้แหมจอหนึ่งเพราะว่ามันจะสะดวกเลยเวลาเขาจะเช็คก้าว่าเสียงก้าอย่างก้ามันเข้ากอแบบเนี้ยครับมันจะได้บอกปนกับตอนที่เขาเอ่อเอาหน้าจอเขาขึ้นให้กับสอนให้กับนักศึกษาหรือว่าประชาชนเนี่ยอันมันจะซับสนกันนะครับมีจอเดียวนี่ยุ่งยากลำบากเดี๋ยวกดผิดกดถูกพ้องนะครับแต่ว่าถ้ามีสองจอมันจะสะดวกสบายนะฮะแล้วก็ นี่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมือถือหรือว่าเป็นแท็บเล็ตก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าตอนตีเฮาก่อนเขาจะไล่นะเขาต้องมาเช็คเสียงเช็คเช็คอย่างผ่านมือถือก่อนนะครับว่าตอนนี้มันใจได้กอนะฮะแล้วก็นี่ขาดมาได้เลยก็คือการไล่การถ่ายวิดีโอทุกอย่างเนี่ย ต้องมีนี่ครับไมค์ของผมที่ผมใจไมค์ก็คือเป็นไมค์อัน เอ่อไมค์โบยา แอล เอ็ม ยี่สิบปีก็ได้หุ้นนะ แอล เอ็ม ว่า M อย่างหุ้นสักอย่างเนี่ยยี่สิบตัวเนี้ยถ้าซื้อก็ประมาณสักหกร้อยนะครับเนาะหกร้อยกว่าบาท แล้วก็หูฟัง small talk small talk โทรศัพท์เนี่ยมันต้องซื้อซื้อโทรศัพท์มามันแถมนะฮะตัวนี้ก็อันละเออบ่แจอันเนี้ยแถมโทรศัพท์มาได้ฟรีนะครับแล้วก็ ตัวแปลงเพราะว่าอย่างเพราะว่าโน้ตบุ๊กของผมนะครับมันมีหัวเดียวมันมีแจ็คเดียวแต่ว่าถ้าโน้ตบุ๊กบางเครื่องที่มีสองแจ็คก็บ่ต้องซื้อตัวแปลงตัวนี้ครับตัวแปลงตัวเนี้ย ผมซื้อมาสามบาทก็บอกสิบเก้าสิบห้าบาทที่นี่ร้านขายของถูกสามบาทนะครับมันจะสามันจะสามารถแยกเสียงออกจากไมค์ได้นะครับนี่ฮะ ปกติที่เขาเสียบโน้ตบุ๊กถ้าเป็นหัวเดียวครับมันจะมีสามขีดแต่ว่าอัน เขามาแยกออกเหียนะครับสามขีดมันมีไมค์อยู่ตัวนี้นะครับ นะฮะ ของผมไมค์ของผมมีสองขีดผมก็มาแยกเสียงว่าเสียงมันจะได้ชัดสำคัญก็คือเวลาเขาไล่เวลาเขาอู้อย่างกับชาวบ้านเนี่ยครับไมค์สำคัญที่สุดอย่างอื่นภาพแตกภาพอย่างประว่านะแต่เสียงต้องชัดถ้าเสียงบ่ชัดนี่เวลาไล่หรือว่าเวลาอย่างนั้นมันลำบากฟังบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ว่าอู้อย่างเนี่ยครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็บ่มีอย่างนะครับมีเอี้ยถ้ามีเอี้ยก็คือถือว่าสามารถทำไร่สอนชาวบ้านได้แล้วนะครับหรือประชาสัมพันธ์งานต่างๆเกี่ยวกับของเฮาเนี่ยครับแล้วก็ พกพาง่าย มีแคมเอียเซตเซตแคมเอียนะครับหรือว่าถ้าให้ดีถ้าเห็นน้อยถ้าไข่มีเดี๋ยวเห็นน้อยผมจะหาตังค์ซื้อเว็บแคมมาแปลงมุมกล้องให้มุมหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีตังค์เตือ <laughs> เนาะกะระบบไล่ของผมก็จะมีประมาณนี้เนาะก็หวังว่าจะเป็นแนวทางครับเออหลายๆคนนะครับเอาไปประยุกต์ใจได้ในชีวิตประจำวันได้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ที่ผมจิมนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามใน channel ของผมที่ผมทำอยู่นะครับตอนนี้ก็คือฮักบ้านนาครับ Freedom ไล่เนาะสองอันแล้วก็เป็นแอดมินของเพจกศนตำบลภูซางตัวนี้นะครับเข้าไปติดตามมือผมจิมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปครับ บ๊ายบาย